นะครับพี่ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับบิ๊กภุชิสสะครับ เป็นตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระครับ
อ๋อฮะหายไปกี่ปีพอจำนับได้ไหมคะ
ก็ล่าสุดที่เล่นกับพอสกับแซมมี่ก็ราวๆสักสี่ปีครับ
ตอนสี่ปีนั้นเราหายไปไหนมา
ไปแต่งแต่งงานแล้วก็เปิดร้านดอกไม้ครับ แต่งแต่งงานแล้วก็เปิดร้านดอกไม้ที่จังหวัดนครปฐม
เรียกว่าตอนนั้นที่ออกจากวงการบันเทิงเลยถูกไหม
ใช่ใช่ก็คือเริ่มค่อยๆ fade ตัวเอง
ทำไมถึงตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าอยู่มาตั้งแต่รุ่นแรกๆอะ
ก็ยังเห็นซีทำงานอยู่แล้วก็เห็นไผ่ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็น้องเชียร์ก็ยังอยู่ในวงการเนาะแต่ว่าในรุ่นบิ๊กอ่ะเอ่อหลายๆคนเขาก็เริ่มเริ่มโตมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าตัวทางเราอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในสายนี้ตลอดแล้วเราเป็นนักแสดงที่เราไม่ได้เป็นแบบ character ที่ที่อาจจะแบบหลากหลาย character ของบิ๊กก็อาจจะดูเป็นแบบเป็นเล่นผู้ชายเป็นตัวร้ายเล่นเป็นแบบเอ่อคนที่เล่นแบบไม่ค่อยดีนิสัยไม่ดีเรื่องนี้มีโอกาสได้มารับเป็นพ่อ
<laughs> จริงๆเหมือนคนเขาลืมเราไหมคะว่าเฮ้ยเรายังเป็นนักแสดงนะพี่บิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าบิ๊กไม่ค่อยได้ออกออกออกมาหน้าสื่อด้วยครับอย่างล่าสุดที่ไปงานของโมเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้ออกสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองก็แค่ไปงานเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเกี่ยวไหมพี่
ในวัน ในวันที่เราเฟดไปเพราะอะไรเพราะว่าอะไรต้องไปสร้างครอบครัวต้องไปทำ
ช่วงนั้นแต่งงานด้วยแหละครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบ เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นแล้วก็อยากจะช่วงพอช่วงเนี้ยเรื่องธุรกิจมันเริ่ม flow up อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ได้รู้สึกว่าเอ้ยถึงจังหวะแล้วอาจจะแบบมีโอกาสได้มาเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยครับ
จริงๆสี่ปีที่ผ่านมาเราคิดถึงไหมอยากกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ ก็อยากกลับครับแต่ร่างกายไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นหมอนรองกระดูกมาหลายหลายปีแล้วครับ
ยังไงอะ
อ๋อ
ตอนเล่นละครอย่างเงี้ยมันเวลามัน action มากๆอ่ะมันก็ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมันมันเหมือนแป๊บหลังเลยอะไรเงี้ย
โรคโรคมันเป็นยังไงนะ
แล้วตอนนี้อาการ
อาการก็ดีขึ้นครับก็คือเหมือนแบบก้มมากๆไม่ได้ก้มแล้วปวดหลัง
อ๋อสาเหตุของการป่วยที่ทำให้เราต้องแบบพักงานในวงการบันเทิงด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าแบบเหมือนถ้าทำ action มากเงี้ยก็ไม่ค่อยได้
อืม
จะแบบกระโดดโลดโผนมากก็ไม่ค่อยได้เหมือนเล่นเหมือนเล่น action แบบยิงอย่างเงี้ยเป็นผู้ร้ายอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีฉาก action ค่อนข้างเยอะกระโดดลงหลุมมั่งกระโดดหลบมั่งเงี้ยมันก็มันก็เยอะกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
รักษาตัวนานไหมอะพี่
ก็รักษาตัวมาเรื่อยๆครับเป็นกายภาพทุกทุกเดือน
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ไหม
ไอ้โรคนี้มันไม่ได้หายใช่ไหม
ยังครับก็ยังทำอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอที่เป็นนักกายภาพกับคุณหมอเงี้ยเขาก็บอกว่าเออมันค่อยๆดีขึ้นร่างกายเราก็ต้องค่อยๆดูอย่างเงี้ยมันเหมือนเราออกน้ำหนัก ตัวเงี้ยออกกำลังกายไม่ได้หนักๆไม่ได้แต่ให้เราแค่ทำเบาๆเงี้ย
แต่หมอเขาไม่ได้บอกว่ามันจะหายขาดถูกไหม
เขาไม่เคยพูดพูดว่าหายขาดแล้วก็คนที่เป็นโรคนี้ก็ไม่เคยต่อให้ผ่าตัดก็ไม่หายขาด
จริงๆมันมีผลต่อการใช้ชีวิตเรามากแค่ไหน
ค่อนข้างครับค่อนข้าง ค่อนข้างค่อนข้างลำบากกับชีวิตเอาจริงๆ
อย่างนี้พอกลับมารับงานในวงการก็ไม่สามารถเล่นบทบูบูได้
เหนื่อย ก็ก็ ก็ถ้ามีบทบู๊อ่ะผมก็คงต้องบอกผู้กำกับอะไรเงี้ยว่าแบบเอออันไหนพอได้นะพี่พี่ขอพี่เบาๆผมหน่อยก็แล้วกันอย่างเงี้ยแต่เรื่องเล่นให้เล่นหน้าตาร้ายๆนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยมันยังพอทำได้อยู่เสมออย่างเงี้ย
อืม อ่า
จริงๆหมอแนะนำให้เราผ่าตัดเลยไหมคะตอนนั้นที่พบว่าเป็น
เขาเขาก็พูดครับแต่ว่าเราก็มีหลายๆคนในวงการเป็นแบบเดียวกันแล้วเขาก็ต้องต้องพยายามเข้าฟิตเนสอ่ะเพื่อให้ core body มันแข็งแรงครับ
อย่างวันนี้พอพ่อทีเรากลับมารับบทพ่อเราตกใจมาเพื่อนๆในรุ่นเดียวเราก็ยังแบบว่า
เป็นพระเอก
เอออย่างไผ่อย่างซียังเป็นแบบเออเราตกใจไหม
ยัง จังหวะครับจังหวะก็คือเป็นแบบเออเหมือนเหมือนเป็นคุณพ่อวัยรุ่นจริงๆแล้วผมเคยเล่นบทพ่อตอนเล่นละครช่องสามนะ เล่นเป็นพ่อของแพทริเซีย ในยุคของแบบที่พี่ชมพู่อารยากับพี่ปีเตอร์คอปอะไรเงี้ย อันนั้นเล่นบทมานานแล้วแต่ว่าก็เป็นเหมือนกันก็ก็คือเป็น character แบบเดียวกันเป็นแบบพ่อที่แบบ
พอเรรา
เป็นพ่อเป็นพ่อที่มีลูกเร็ว
อ๋อ
จริงจริงๆใช่จริงๆแล้วก็เหมือนกับเรามีลูกตอนอายุสิบแปด feel นั้นมากกว่า
แสดงว่าเราไม่ได้ปิดกั้นเลยสิว่าบทมันจะเป็นบทไหนรับได้หมด
จริงๆจริงๆก็เคยรับหลายบทครับก็เคยรับบทที่เป็นแบบตอนนั้นเล่นก็ โลมอย่างเงี้ยก็เล่นเป็นแบบ เล่นเป็นแบบเหมือนแบบแอบแนวเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นวายๆหน่อยอย่างนี้ก็มี
วายเหรอ
อย่างนั้นวันนี้อะไรมันถึงตัดสินใจกลับมารับงานบันเทิง
วันนี้เหรอครับจริงๆแล้วก็ถึงจังหวะครับจังหวะแล้วโอกาสครับก็คือเนื่องจากเอ่อธุรกิจที่บ้าน ร้านดอกไม้ฟูชิของผมนะที่นครปฐมอะมันเริ่ม flow up ง่ายมีมีคนดูแลแล้วมีคนคอยทำงานให้เราแล้วเดี๋ยวเราจะขยายเป็นเป็นระบบแยกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเราก็เริ่มปล่อยมากขึ้นอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ต้องแบ่ง part ยังไงบ้างระหว่างชีวิตการแสดงชีวิตครอบครัวชีวิตธุรกิจ
ทุกวันนี้ทำธุรกิจอะทำผ่านมือถือ เราตอบผ่านมือถือเราคุยกับลูกน้องผ่านมือถือ ส่วนเรื่องการแสดงเนี้ยเราก็ต้องอาศัยแบบเรา ถ้าเราได้จังหวะกลับมามีพี่ๆคอยแนะนำแล้วก็เออผมผมรับละครแล้วนะครับ
<laughs>
ฝากด้วย ติดต่อได้นะครับ ติดต่อบิ๊กได้นะครับ
เออเอาจริงๆเหมือนลุคเราเปลี่ยนไปไหมคะจากเหมือนต้นปีเราจะเห็น พี่บิ๊กเป็นอีกลุคนึงไปทำอะไรมาใหม่ในตัวเองปะคะ
หมายถึงลุกลุกอะไรครับอะไร
คือแบบเหมือนผมดู
หน้าตาทรงผม
เออหน้าตาทรงผมดูสดใสมากขึ้นน่ะ
อ๋อก็มีครับก็คือล่าสุดไปทำไอ้นี่มาไปทำศัลยกรรม ก็คือแค่ทำตาเองครับก็คืออายุสี่สิบแล้วปีนี้กำลังจะเข้าสี่สิบเอ็ดก็เลยรู้สึกว่าตาข้างนึงมันไม่เท่ากันก็ทำซะหน่อยทำซะหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ แปลว่าเราเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งพวกตาตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จริงๆแล้วทุกคนพอเมื่อเมื่อถึงวัย เมื่อถึงวัยมันก็ควรจะต้องทำแหละผมว่าหลายๆคนเขาอาจจะทำแต่เขาอาจจะไม่พูดก็ได้แต่ผมก็พูดได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับยุคนี้เจนนี้รุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับทุกอย่างมันเปิดเผยได้ง่าย
อืม
แต่ไม่ได้ไปดึงนงดึงหน้าอะไรข้างนั้นใช่ไหม
อ๋อยังเลยครับรออีกสักห้าอีกสักสิบอีกสักสิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
แต่บิ๊กตกใจไหมหลายคนจำเราไม่ได้อะ มีคนเข้ามาทักบอกเอ้านี่บิ๊กภุชิสสะจริงไหมหรือว่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าในตัวในละครกับตัวที่ผมเล่นอ่ะกับตัวจริงอ่ะ จริงๆโดยปกติอ่ะคนก็ถ้าถ้าไม่ได้ติดตามละครมากอ่ะเขาก็จะรู้จักแต่ชื่อใช่ไหมแล้วก็เอ่อในละครอ่ะตัวผมจะดูไม่ใหญ่เพราะว่าเอ่อเวลาผมเล่นอ่ะผมใส่เสื้อผ้าใส่สูทใส่แจ็คเก็ต
มันเลยดูตัวเล็ก
แล้วเวลาเล่นกับตัวละครอื่นๆอย่างเช่นพอสลันอย่างเงี้ย
อ่า
สูงเยอะเงี้ยเราก็จะเป็นคนดูตัวเล็กอย่างเงี้ย
พี่บิ๊กขอถามดราม่าหน่อยตอนที่เราออกออกงานรวบรวม
ทำอะไรนะทำอะไรนะทำอะไรนะ
คิดเบญจา
ดราม่า
ดราม่า ที่เรารวมตัวเบญจา
อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยมันก็มีคนมาคอมเมนต์เรื่องแบบเออเราปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่า มันก็ จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของ ของการแบบเขาไม่ค่อยเห็นเราบ่อย
อ่า
เนาะแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนที่อยู่ในวงการมันไม่เหมือนช่วงที่เราแบบทำงานอย่างเดียว ตอนนี้เราทำงานหลายอย่างมากขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเอาง่ายๆก็ตอบตรงๆก็คือเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้ดูแลตัวเองนะเราก็ดูแลตัวเองเท่าที่เราจะทำได้
แต่เรากลับมารับงานวงการบันเทิงมันต้องใช้รูปร่างหน้าตามันจะต้องแบบว่า
หลังจากนี้เราจะต้องดูแลตัวเอง
ก็ก็คงก็ก็คงก็ก็คงก็คงต้องลดเริ่มจากลดน้ำหนักซะส่วนใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วแค่โครงหน้าแค่โครงหน้ามัน มันฉีดสมัยนี้มันก็โบท็อกได้ใช่ป่ะมันมีนวัตกรรมหลายอย่าง มันทำให้ให้ให้ทำงานง่ายเร็วๆอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วบทพ่อก็อยากจะเปลี่ยนลุคป่ะเราไม่อยากคนที่เป็นอายุยี่สิบตลอดเวลาป่ะ
ให้ดูแบบผู้ใหญ่ใช่ไหม
ดูป่าป่า
เออไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนต่อเนี่ย <laughs> อยากอยากอยากจะเป็นแบบเหมือนที่พี่อ้นสราวุธมาทอง
ไม่แต่หน้าไม่แก่เลยนะ
ก็นั่น <laughs> จริงเหรอแก่ปะแก่ปะ
พี่บิ๊กมันทำให้เราเสียความมั่นใจไปไหมพอโดนพอโดนคอมเมนต์อะไรแบบนั้นอะ
ไม่หรอกเพราะว่าเขาอาจจะเจอเราในช่วงหนึ่งสมมติถ้าเขาเจอช่วงนี้อีกสามเดือนผมสามารถลดน้ำหนักให้เหลือลงมาอีกห้าสิบให้ให้ให้อีกสิบโลหรืออะไรเงี้ยผมสามารถทำแบบนั้นมาแล้ว
อ่า อ๋อ
คือมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราอ่ะพร้อมที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่ามันเหมือน
ค่ะ
มันเหมือนชีวิตเราเราเรากินอยู่กับแฟนเราเรามีเรามีแฟนเรามีสังคมอย่างเงี้ยเราก็กินปกติครับ
อยากกลับมาหนุ่มอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
อยากกลับมาหนุ่มครับ แต่แต่ไม่รู้จะหนุ่มระดับไหน
พี่บอกกันมีอะไรเสนอหรือเปล่าคะพูดอย่างเงี้ยมี
ทุกคน มีมีอะไร
อะไรหรือเปล่าคะ
มีมีส่วนไหนที่ให้ทำไหมครับ
มีแพ็กเกจไหนที่จะเสนอ
อยากหนุ่มไปแค่ไปกับพี่บอกกันค่ะ
โฟกัสอยากให้อยากให้อะไรบ้างครับ
พี่พี่บิ๊กน้ำหนักตอนนี้หรือว่าเราตั้งใจจะลดให้มัน สักเท่าไหร่ถึงจะเออโอเคกับ
จริงๆแล้วคนน่ะติดภาพลักษณ์ตอนเราผอม
อืม
เพราะว่าตอนเราผอมมาเราอายุยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเราน้ำหนักแค่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าโล ตอนนี้อาจจะตอนนี้อาจจะอยู่สักแปดสิบห้าถึงเก้าสิบแล้ว
อ่า
แต่มันไวอ่ะมันยี่สิบปีป่ะยี่สิบปีผ่านไป
มันก็
ก็คือตอนนี้เราสะดวกแบบนี้อยู่
ตอนนี้เราก็จริงๆเราก็รู้สึกคือตอนช่วงผมผอมมากๆอ่ะคนก็จะบอกว่าเราติดยา
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
เพราะมันผอมจัดพอมันผอมปุ๊บอ่ะมันเข้ากล้องอ่ะมันโอเค
อ่า
แต่ตัวจริงอ่ะเฮ้ยมึงผอมไป
อ่า
ในความเป็นจริง
แต่พอตอนนี้ก็พออ้วนก็บอกว่าปล่อยตัว
ก็ก็ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่สมัยนี้เขาเจนใหม่แล้วเขาบูลลี่น้อยลงมั้ง
อ่ะสุดท้ายค่ะ อัปเดตเรื่องชีวิตคู่นิดนึงค่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ช่วงนี้ชีวิตคู่ก็ happy ดีครับแต่ว่า plan ไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าไม่มีลูกแต่งงานมาหกปีแล้ว
ค่ะ
ก็คือวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วครับว่าเราสองคนจะใช้ชีวิตจนถึงอายุหกสิบ ตอนแรกกะว่าจะเราเราจะมีชีวิตถึงหกสิบปรากฏว่าลืมไปว่าแฟนเราห่างกับเราเจ็ดปีเราเลยต้องมีอายุมากขึ้นกว่าเดิม
คือที่ plan คือ plan ไม่ไม่มีลูกเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมอะคะ
ก็เหมือนกับแต่ละคนอ่ะมีมีผมเชื่อว่าสมัยยุค gen เนี้ยล่าสุดอ่ะคนแต่งงานมากขึ้นแต่เขา
ค่ะ
ดูเรื่องความรักมากขึ้นเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสว่าเขาจะต้องมีครอบครัวแบบมีลูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าบางคนเขาก็ชอบที่แบบเขาอยากมีอย่างเงี้ยแต่เราแต่เราเราอยู่กันสองคนโอเคมาก
ค่ะ
แสดงว่าป้องกันตลอดมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำหมัน ไม่ไม่อยาก
<laughs>
หรือ
รู้
เราแบบปล่อยหรือ
เออหรือทำหมันหรืออะไร
มีอะไรไปแล้วไปทำหมัน
จริงๆ
ยังไง
ไปแล้วนี้
เราก็
อันนี้สุกินารี
หมอจิตเวชนะ
<laughs> มีมีมีความสนใจอันนั้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เออเดี๋ยวจะไปทำหมันค่ะ
ดูแบบตาวาวเลยมา
จริง จริงๆแล้วจริงๆแล้วว่าเราเราสามารถคุยกับแฟนเราได้ตลอดเวลา ว่ามันจะเป็นยังไง ช่วงนี้เธอ เธอจะดูแลยังไงฉันจะทำยังไงอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องความรักชีวิตคู่มัน happy อยู่แล้วนะ
คือแต่งมาหกปีก็ยังไม่เปลี่ยนใจว่าอยากมีน้องเองเลยครับแบบบางทีแบบเหมือนบางคู่รู้สึกว่าแต่งมาสักระยะหนึ่งเฮ้ยมีน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคคำตอบนั้นความรักความรักของเราอยู่กันแค่สองคนแต่ถ้าเรามีความรักแล้วเขาพร้อมที่จะแบ่งให้ลูกหรือยังอันนั้นแหละคำตอบ
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็บอกมีพ่อมีแม่กับมีลูกเมื่อพร้อมครับอันนี้แหละครับชัวร์
คือแต่อยู่สองคนคือไม่เหงา
ไม่เหงาครับไม่เหงาก็สนุกดีครับมีชีวิตคู่ที่แบบหลายๆคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยเออก็ดูมีความรักที่ดีเนาะอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบ เป็น gen ใหม่เขาเรียกว่าเป็น gen ใหม่ดีกว่าเป็น gen ที่กำลังจะก้าวข้ามโดยที่เราแต่งงานโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีลูก
แล้วอย่างนี้สมมติถ้าปุ๊บปั๊บเกิดมีขึ้นมาเนี่ยคือวางแผน
ถ้าจังหวะจังหวะถ้าจังหวะจะมีก็ปล่อยให้เขามีครับ
อ๋อ
แต่เราแต่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแต่เราก็พยายามจะ safe safe ทั้งคู่
ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดจะทำหมันใช่ไหม
คิด
อ๋อแล้วใครจะเป็นคนทำเราหรือ
เราสิ
เฮ้ยเอ
เออ
อ
เรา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 
เลิศเลิศเลิศ อันนี้จับฉลากหรือว่ายังไงคะคุยกันแล้ว
ไม่เรา คิดคิดคิดไว้อยู่แล้วครับคิดไว้อยู่แล้ว
เออ โอเค
ว่าจะต้องเป็นเราเนาะ
โอเคปะ
โอเค
เราเราเป็นคนเลือกตัวเราเอง
เออ
เออ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ